ครับ อาการมานี่มันจะเอียงมาตามผมขึ้นเห็นเนี่ยครับอยู่ในรูในวิดีโอติดไทยผมมึงมันจะเอียง
แม่นแม่นแม่น มันเอียงมันเอียง
ครับ แต่อาการนี่นิ่งแล้ว ดันไปใช้กลับไปได้แล้วครับ ครับ ถ้ามันเกิดอาการอีกลักษณะแบบเอียงเสียครับให้เช็คดู
อืม
ไอ้เมามาเตอร์ นะครับ เมามาเตอร์หาซื้อไอ้
อืม
ระดับน้ำตัวหน่อยไว้น้ำ เวลานั้นนะครับเวลาเกิดการชน หรือเกิดการตกมา
อืม
นะครับ เขาจะได้แก้ไขเอง ครับ ทุกอย่างโทรหาผมได้หมดครับ โทรหาผมได้ตลอดเวลาครับ
ขึ้นสูงสุดจักเมตรครับ
ครับ ตัวนี้บ่เกินห้าสิบเมตรครับตัวนี้บ่เกินนี่เพราะว่าเขาเซตไว้แค่นั้นเองบ่เกินนี่
เอาที่ว่าสูงไม่พอเนาะ
ครับ
สูงอยู่หาเมตรก็ได้
บ่เกินนี่ โดรนเกษตรนะครับ พออยู่ในหันผมเห็นไว้อยู่ อ่า แม็กแอตติจูด รู้สึกว่าจะยี่ ยี่สิบเพื่อเท่าใดเนี่ยแหละครับ ยี่สิบเพื่อสามสิบเนี่ยแหละ ถ้าไปบินยางพาราบ่บ่บ่ได้นะครับต้องมาขยายซะก่อน
ตัวนี้นะ
ครับขยายเพดานบินสูงซะก่อน
อืมนิ่งเลยอะ
แต่ว่ามาหาผมนี่เรียบร้อยแล้วว่า <laughs>
อ่า